สำหรับตัวแรกของเรานะครับจะเริ่มต้นที่หลังคาลอน Snap Lock นะครับลอน Snap Lock เนี่ยเหมาะกับบ้านทรงสไตล์โมเดิร์นนอร์ดิกจะมีการซ่อนสกรูตรงสันลอนนะครับ สามารถติดตั้งได้สวยงามมีสีให้เลือกถึง สิบสอง สีนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับจะเป็นลอน เจ็ดหกศูนย์ นะครับบ้านที่ใช้ในลอนนี้ก็คือจะเป็นบ้านทรงโมเดิร์นทรงนอร์ดิกแต่ข้อดีของเขาคือแผ่นที่หน้ากว้างค่อนข้างกว้างกว่านั่นหมายถึงว่าการรั่วซึมการติดตั้งก็จะง่ายกว่าและเร็วกว่าตัวลอนแรกพอสมควรครับตัวที่สามเนี่ยจะชื่อว่า Boltless เจ็ดร้อย ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Boltless นะครับโดยการติดตั้งของตัวนี้จะเป็นการติดตั้งที่ไม่ใช้น็อตไม่ใช้สกรูเป็นการติดตั้งผ่านตัวขา bracket ด้านล่างนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะไม่ต้องใช้สกรูเลยสักตัวในในแผ่นตัวนี้นะครับมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นตัวคาซาสเปนนะครับตัวคาซาสเปนเนี่ยจะให้อารมณ์บ้านที่เป็นลักษณะบ้านจั่วบ้านปั้นหยาเป็นบ้านทรง traditional เหมาะแก่งานดีไซน์ในประเทศไทย